สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องพหุนามนะครับ มาดูเรื่องพหุนาม เดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์วันนี้ก็จะพยายามไล่จากง่ายไปหายากนะครับ เอาเป็นข้อแรกก่อนนะครับ ข้อแรกสมมุติว่ามี y ลบสามนะครับ ส่วนสอง แล้วเราเอาไปบวกกับเศษส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งลบ สอง y นะครับ อันนี้ส่วนหกนี่ การบวกเศษส่วนพหุนามนะครับ ก็คล้ายๆกับการบวกเศษส่วนที่เป็นตัวเลขนั่นแหละ หลักการก็คือต้องพยายามทำฐานให้เท่ากัน แต่ว่าถ้าฐานไม่เท่ากันแล้วนะครับ เราก็จะใช้หลักการคูณไขว้เนาะ แต่เมื่อพิจารณาข้อนี้ครับ ฐานตัวหนึ่งเป็นสอง ฐานตัวหนึ่งเป็นหก สามารถทำให้เท่ากันได้ โดยการเอาสามคูณก้อนข้างหน้าเข้าไป ตรงนี้ทุกคนตามทันนะครับ พอคูณสามเข้าไปนะครับ ก็ขอเขียนเป็นสัญลักษณ์คูณสามเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่คือการคูณสาม เพราะฉะนั้นพิจารณาตัวส่วนสองคูณสามได้หกแล้ว ตัวนี้เราก็คูณกระจายเข้าไปครับ คูณกระจายเข้าไป ตัวแรกเนาะสามคูณ y นะครับสามคูณ y ก็จะได้เป็น สาม y นะครับ ตัวที่สองครับสามคูณสามก็จะกลายเป็นเก้าแต่ว่าเป็นลบเก้าแล้วก็บวกกับตัวที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือบวกหนึ่งลบ สอง y ตัวส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับสองคูณสามเป็นหก ที่เหลือทำการคิดเลขตามปกติได้เลย สาม y ลบ สอง y ก็จะเหลือแค่ y เดียว อันนี้ไฮไลท์เป็นสีเขียวไว้ให้นะครับ ต่อไปลบเก้าบวกหนึ่งครับ ลบเก้าบวกหนึ่งก็จะได้เป็นลบแปดนะครับ ได้เป็นลบแปด เพราะนั้นนะครับ ข้อนี้จึงได้เป็น y ลบแปดแล้วก็ส่วนหกนั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้อันนี้เบสิกไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ เพราะว่าตัวส่วนยังคงเป็นตัวเลขอยู่เช่นเดิมนะครับ ถัดมาครับสำหรับข้อนี้สมมุติว่าเรามี x นะครับส่วน สี่ y ครับ แล้วก็บวกกับ y ส่วน สี่ x นะครับ ข้อนี้เมื่อพิจารณาแล้วนะครับ จะพบว่าตัวส่วนเนี่ยมีทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวแปรเนาะ ถ้าจะใช้หลักการทำให้ส่วนให้เท่ากันก็ทำได้ แต่ว่าครูดิวจะพาใช้หลักการแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าคูณไขว้เนาะนะครับ ตัวแรกก็จะคูณตามปากกาสีชมพูนี้เลย ตัวที่สองก็จะคูณกันตามปากกาสีฟ้า และตัวสุดท้ายก็เอาข้างล่างมาคูณกันตามปากกาสีน้ำตาลนะครับ เพราะนั้นส่วนแรกเราคูณตามปากกาสีฟ้านะครับ ก็คือเอา สี่ เอ็กซ์ ขึ้นไปคูณกับ x ตรงนี้นะครับ ขอเขียนเป็น x คูณกับ สี่ เอ็กซ์ ก่อน เผื่อนักเรียนคนไหนที่ตามไม่ทันนะครับ เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก จากนั้นปากกาน้ำเงินครับ เราก็เอา สี่ วาย ขึ้นไปคูณกับ y ก็จะกลายเป็น สี่ วาย คูณกับ y นะครับ ได้เป็นแบบนี้ และตัวล่างอย่าลืมนำมาคูณกันครับ ก็คือ สี่ วาย คูณกับ สี่ เอ็กซ์ อ่า อันนี้คือคูณในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ พอเราคูณลักษณะแบบนี้ได้เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็คิดเลขตามปกติได้เลย x นะครับ x คูณกับ สี่ เอ็กซ์ แน่นอนว่าได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับ บวกครับ ส่วนตัวข้างหลัง สี่ วาย คูณกับ y ก็จะกลายเป็น สี่ วาย ยกกำลังสอง ส่วนตัวที่อยู่ข้างล่างนะครับ สี่ คูณ สี่ เป็น สิบหก x คูณ y ก็กลายเป็น xy จึงได้เป็น สิบหก xy นะครับ ซึ่งพอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ตอบเท่านี้ก็ถูกต้องแล้วนะ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะพบว่าตัวเศษเนี่ยมันมี สี่ อยู่ทั้งพจน์หน้าและพจน์หลัง เราสามารถดึง สี่ ออกมาได้ พอดึง สี่ ออกมาได้จาก สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ก็จะเหลือเพียงแค่ x กำลังสองครับ บวกจาก สี่ วาย กำลังสอง ก็จะเหลือแค่ y กำลังสอง นะครับ ทั้งหมดหารด้วย สิบหก xy เราดึงออกเพราะว่าครูดิวแอบสังเกตเห็นว่า สี่ กับ สิบหก เนี่ยมันจะตัดกันได้ สี่ หนึ่ง สี่ แล้วก็ สี่ สี่ สิบหก นะครับ นั่นหมายความว่าคำตอบที่สละสลวยเลยนะครับสำหรับข้อนี้ก็จะเหลือเพียง x กำลังสอง บวก y กำลังสองนะครับ ส่วนตัวส่วนก็จะเหลือเพียงแค่ สี่ เอ็กซ์ วาย เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ถ้าเป็นการแสดงวิธีทำทำมาถึงตรงนี้ตสมมุติเต็มห้าเนาะ ตรงนี้ก็น่าได้สักสี่ มาถึงตรงนี้อีกก็จะได้ห้าเลยนะครับ ถือว่าตรงนี้เป็นคำตอบที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ไม่สามารถทำอะไรต่อได้อีกแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ครูดิวบอกล่ะนะครับ x นะครับ ส่วน สี่ วาย เนาะ บวกกับอะไรครับ y ส่วน สี่ เอ็กซ์ นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนของเรานะครับ มีเลข สี่ อยู่แล้ว ข้างหน้ามี y แต่ขาด x ข้างหลังมี x แต่ขาด y เพราะนั้นตัวหน้านะครับ เราก็จะอาศัยการคูณ x เข้าไป ตัวหลังเราก็จะอาศัยการคูณ y เข้าไป เพราะนั้นตัวส่วนของเราจะเท่ากันแล้ว ถูกไหมครับ ตัวส่วนของเราก็เท่ากันแล้วก็คือ สี่ วาย x หรือ สี่ เอ็กซ์ วาย นะฮะ ดังนั้นตัวเศษตรงนี้ก็คิดครับ x คูณ x ได้เป็น x กำลังสองนะครับ บวก y คูณ y ก็ได้เป็น y กำลังสอง แล้วก็ตัวส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วก็คือ สี่ เอ็กซ์ วาย หรือ สี่ วาย เอ็กซ์ ก็จะเห็นว่าคำตอบเนี่ยมันสอดคล้องกันนะครับ แต่บังเอิญถ้าพิจารณาสำหรับข้อนี้คิดแบบนี้ก็จะง่ายถูกไหม แต่ว่าถ้าคิดแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะบางครั้งนะฮะลักษณะของโจทย์การจะทำส่วนให้เท่ากันเนี่ยมันยาก เราก็ต้องมาใช้วิธีนี้นะครับ มาดูข้อถัดไปนะครับสำหรับข้อถัดไปข้อที่สามครับ อ่า ข้อที่สาม ข้อที่สาม สมมุติเรามี สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับ อ่า กดผิดนิดหน่อยนะครับ ขออภัย เรามี สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองครับ ส่วน x ลบหนึ่ง เอาไปบวกกับ สอง เอ็กซ์ ลบสาม นะครับ ส่วน ห้า นี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ วิธีการก็คือเหมือนเดิมเราก็สามารถทำส่วนให้เท่ากันก็ได้ หรือจะใช้หลักการคูณไขว้ก็ได้นะครับ ในที่นี้ขอใช้หลักการคูณไขว้เนาะนะครับ เหมือนตะกี้เลยก็คือเอา ห้า ขึ้นไปคูณกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ เอา x ลบหนึ่ง ขึ้นไปคูณกับ สอง เอ็กซ์ ลบสาม นะครับ และที่สำคัญก็คือเอาตัวข้างล่างมาคูณกันให้เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นสีแดงนะครับก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ถูกไหมคูณอยู่กับ ห้า นะครับ บวกกับสีเหลืองครับ สีเหลืองคือ สอง เอ็กซ์ ลบสาม คูณอยู่กับ x ลบหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวส่วน ตัวส่วนของเราก็จะกลายเป็น x ลบหนึ่ง นะครับ คูณอยู่กับ ห้า นั่นเอง อันนี้ใช้ปากกาสีตามเส้นที่ที่เขียนเอาไว้เลยนะครับ ก้อนแรกครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง คูณ ห้า นะครับ สาม คูณ ห้า ได้ สิบห้า เอ็กซ์ กำลังสอง นะครับ ส่วนก้อนสีเหลืองนะครับ ขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึง เพราะว่าสีเหลืองมองไม่เห็น มันคือ สอง เอ็กซ์ ลบสาม นะครับ คูณกับ x ลบหนึ่ง วิธีคูณก็คือใช้การโยกแบบนี้เลย เหมือนที่เราเคยทำมา โอเคนะครับ ตัวแรกครับ เป็น สอง เอ็กซ์ คูณ x ก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองครับ สอง เอ็กซ์ คูณลบหนึ่ง เป็นลบ สอง เอ็กซ์ ลบสาม คูณ x เป็นลบ สาม เอ็กซ์ ครับ และลบสาม คูณลบหนึ่ง กลายเป็นบวกสาม นะครับ นี่ก็จะคูณเป็นปากกาสีดำออกมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนปากกาสีฟ้าครับ เอา ห้า กระจายเข้าไป ห้า คูณ x กลายเป็น ห้า เอ็กซ์ ครับ ห้า คูณลบหนึ่ง กลายเป็นลบห้า เมื่อคูณเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการคิดเลขตามปกตินะครับ ตัวเศษข้างหน้าวงเล็บเป็นบวกนะครับ ก็สามารถปลดวงเล็บออกได้เลย โดยไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับ ก็ลบวงเล็บออก แต่ถ้าเป็นลบอย่าลืมกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นรวมกันให้เรียบร้อยครับ สิบห้า เอ็กซ์ กำลังสอง รวมกับ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ได้เป็น สิบเจ็ด เอ็กซ์ ยกกำลังสอง นะครับ อ่า ต่อไปลบ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ กลายเป็นลบ ห้า เอ็กซ์ ครับ และตัวสุดท้ายบวก สาม รวมกับใครก็ไม่ได้ ก็จะได้เป็นบวก สาม ในขณะที่ตัวส่วนปากกาสีฟ้าก็เขียนไว้เหมือนเดิมก็คือ ห้า เอ็กซ์ ลบ ห้า นะครับ เพราะนั้น ตามที่เห็นเลยคือคำตอบของข้อนี้นะครับ เนื่องจากเศษส่วนพหุนามค่อนข้างยาว ขี้เกียจอ่านนะ ก็เลยบอกว่าตามที่เห็นนะครับ ตามที่เห็นได้เลย อ่า ตรงนี้ตามทันไหมครับ ตามทันนะ มาดูข้อต่อไปครับ สำหรับข้อต่อไป เอาเป็นแบบยากๆหน่อย แต่ไม่ได้ยากมากนะครับ หนึ่ง ส่วน x บวก หนึ่ง ครับ หนึ่ง ส่วน x บวก หนึ่ง บวกกับ สอง ส่วน อ่า ส่วนยาวๆ คือ x ลบ หนึ่ง ครับ แล้วก็คูณกับ x บวก หนึ่ง นี่ ได้เป็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับข้อนี้ครับ อันนี้ถึงแม้ว่าตัวส่วนเนี่ยจะเป็นพหุนาม แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เรามีเหมือนกันก็คือ x บวก หนึ่ง ถูกไหม แสดงว่าก้อนข้างหน้าของเราขาดอะไรไป ขาด x ลบ หนึ่ง ถูกต้องไหมครับ เราก็จะคูณนะฮะ คูณ x ลบ หนึ่ง เข้าไป นะครับ พอคูณเสร็จจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนเป็นไงกันเรียบร้อย เหมือนกันที่เหลือก็คิดตามปกติ เห็นไหมฮะ เหมือนจะยากแต่ไม่ได้ยากมาก ดังนั้นก้อนข้างหน้าตรงนี้นะครับ หนึ่งคูณกับ x ลบหนึ่ง ก็มีค่าเป็น x ลบหนึ่ง เหมือนเดิม แล้วก็บวกกับ สอง ที่อยู่ข้างหลัง ในส่วนของตัวส่วนนั้นเหมือนกันเรียบร้อยนะครับ จะเขียนเป็น สอง วงเล็บคูณกันเอาไว้ก็ได้นะครับอลองเขียนไว้ก่อนเนาะ คือ x บวกหนึ่งนะครับ คูณ x ลบหนึ่ง จะเอาตัวไหนไว้ข้างหน้าก็ได้นะ จะเอาลบหนึ่งมาไว้ข้างหน้า แล้วก็จะเอาบวกหนึ่งไปไว้ข้างหลังก็ได้ การคูณมีสมบัติการสลับที่นะครับ จากนั้นคิดเลขที่อยู่ด้านบนครับ เราพบว่าลบหนึ่งบวกสองอ่าลบหนึ่งบวกสองมันก็คือ x บวกหนึ่งถูกไหมฮะ ข้างบนมี x บวกหนึ่งแต่ข้างล่างก็มี x บวกหนึ่งคูณกับ x ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นชายแดน x บวกหนึ่งจะตัดกันหายไป จึงทำให้ข้อนี้ได้คำตอบเป็น หนึ่ง ส่วนอะไรนั่นเอง หนึ่ง ส่วน x ลบหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับข้อนี้นะครับ เรียบร้อย ตามทันนะครับ ต่อมาข้อนี้ครับ โจทย์ข้อนี้ของเราคือ x บวกสี่ครับ ส่วน x ลบสามคูณ x บวกสามครับ แล้วก็ลบข้อนี้เป็นลบนะ ต้องระวังนะ ลบกับ x ลบสามนะครับ พอพิจารณาถึงขั้นตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าพิจารณาโจทย์เนาะมี x ลบสามเหมือนกัน แสดงว่าตัวหลังของเราก้อนข้างหลังของเรา เราจะต้องเอาอะไรคูณครับ เอา x บวกสามคูณทั้งเศษและส่วนถูกไหมครับ เมื่อพิจารณาตัวส่วนของเราเหมือนกันเรียบร้อย เราก็จะหาได้ละนะครับ ขอคงไว้ก่อนนะครับ x บวกสี่นะครับ ส่วนตัวที่อยู่ข้างหลัง หนึ่ง คูณอยู่กับ x บวกสาม อะไรคูณกับหนึ่งได้ตัวเดิมถูกไหมครับ แต่อย่าลืมว่าข้างหน้าเนี่ยเครื่องหมายเป็นลบ เราจะต้องกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปนะครับ พอกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็นลบ x ลบสาม ถูกต้องไหมครับ ลบ x ลบสาม ในขณะที่ตัวส่วนของเราก็คือเป็น x ลบสาม คูณกับ x บวกสาม นั่นเอง ตัวเศษคิดเลขครับ สังเกตจะพบว่าบวก x กับลบ x ตัดกันหายไปนะครับ แล้วก็เหลือเพียงแค่บวกสี่ลบสาม บวกสี่ลบสาม มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนอะไรนะ คำตอบก็คือ หนึ่ง ส่วน x ลบสาม คูณ x บวกสาม นะครับ หรือถ้าสังเกตดีๆ ตัวส่วนนะครับ เราสามารถมองเป็นหน้าลบหลัง ซึ่งคูณกับหน้าบวกหลังได้ ถูกไหมฮะ ซึ่งเมื่อมันแยกเป็นแบบนี้เราสามารถคิดรวมกันทีเดียวเลยก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ ดังนั้นหน้าคือตัว x หน้ากำลังสองก็ได้เป็น x กำลังสองครับ ลบหลังของเราคือสาม สามกำลังสองก็เป็นเก้า ตอบรูปไหนก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ถูก ฝั่งนี้ก็ถูกเช่นเดียวกัน แล้วแต่นักเรียนชอบเลยนะครับสำหรับข้อนี้ ตรงนี้ได้นะครับ มาดูข้อถัดไปครับสำหรับข้อถัดไปจะเริ่มยากขึ้นแล้วนะ เป็น x ลบสามครับ หารด้วย x บวกสี่นะครับ คูณ x ลบหนึ่ง แล้วก็ลบกับ หนึ่ง ส่วน x บวกหนึ่ง ข้อนี้จะสังเกตเห็นว่างานเริ่มเข้าและโจทย์เนี่ยนะครับ อย่างทุกข้อที่ผ่านมาเราก็จะคูณแค่บนกับล่างอย่างละชุดถูกไหมก็จะเท่ากันแล้ว แต่ว่าพอมาเป็นข้อนี้ปุ๊บอ่ามันไม่เท่านะครับ เราก็จะกลับมาใช้หลักการที่เคยสอนไว้ก็คือคูณไขว้แบบนี้นะครับ คูณไขว้แบบนี้ แล้วก็ข้างล่างคูณกันแบบนี้นะครับ เริ่มจากปากกาสีเขียวก่อน ปากกาสีเขียวคือ x ลบสามนะครับ คูณอยู่กับ x บวกหนึ่งเนาะ เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบ จากนั้นปากกาไฮไลท์สีฟ้าครับ สีฟ้าก็คือ หนึ่ง คูณกับ x บวกสี่ครับ คูณกับ x ลบหนึ่ง และปากกาสีชมพูที่เป็นตัวส่วนนะครับ มันก็คือ x บวกสี่ครับ คูณ x ลบหนึ่ง แล้วก็คูณ x บวกหนึ่ง นั่นเองได้เป็นแบบนี้ก่อน ในข้อนี้นะครับ ครูดิวจะยังไม่ทำอะไรกับตัวส่วนเนาะ เผื่อรวมตัวเศษได้แล้วมันจะตัดได้เหมือนกับข้อที่ผ่านมา เหมือนกับข้อนี้ครับ อ่า เพราะฉะนั้นตัวส่วนจะนิ่งไว้ก่อนนะ อันดับแรกเรามาเริ่มคิดที่ที่สีเขียวก่อนนะครับ สีเขียวก่อนนะ x คูณ x ตรงนี้นะครับ ได้ x กำลังสอง x คูณบวกหนึ่งได้บวก x ลบสามคูณ x ได้ลบสาม x ครับ ลบสามคูณลบหนึ่งได้ลบสาม โอเคนะครับ สีเขียวเรียบร้อยนะ ต่อไปเราจะต้องคูณสีฟ้าให้เสร็จ พอคูณสีฟ้าเสร็จเราถึงจะกระจายเครื่องหมายลบเข้ามานะครับ เพราะนั้น x คูณ x ได้ x กำลังสองถูกไหม เจอลบข้างหน้าก็ลบ x กำลังสอง ต่อไป x คูณลบหนึ่งได้ลบ x แต่เจอลบข้างหน้าอีกก็กลายเป็นบวก x นะครับ สี่คูณ x เป็นบวก สี่ x เจอลบข้างหน้าเป็นลบ สี่ x ครับ และตัวสุดท้ายบวกสี่คูณลบหนึ่งเป็นลบสี่ เจอลบข้างหน้าก็เลยกลายเป็นบวกสี่นะครับ ส่วนตัวส่วนยังคงเขียนไว้เหมือนเดิม ก็คือ x บวกสี่นะครับ คูณ x ลบหนึ่งคูณ x บวกหนึ่งนั่นเอง จากนั้นตัวเศษตรงไหนที่รวมกันได้ก็รวมให้เรียบร้อย พบว่า x กำลังสองกับลบ x กำลังสองตัดกันหายไปนะครับ บวก x ลบ สาม x ตรงนี้ได้ลบ สอง x บวก x ลบ สี่ x ตรงนี้ได้ลบ สาม x เพราะนั้นข้างหน้ามีลบ สอง x ลบอีก สาม x จึงได้เป็นลบ ห้า x ตามทันนะครับ ลบ ห้า x ส่วนตัวเลขที่เหลือนะครับ ลบสามบวกสี่นะครับ ลบสามบวกสี่ก็จะได้เป็นบวกหนึ่งนั่นเอง ได้เป็นบวกหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าไม่สามารถดึงตัวร่วม แล้วก็ไม่สามารถจะไปตัดกับตัวส่วนได้ เพราะฉะนั้นตัวส่วนก็เขียนไว้เหมือนเดิมครับ ก็คือ x บวกสี่ คูณกับ x ลบหนึ่งครับ แล้วก็คูณกับ x บวกหนึ่ง นี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ ซึ่งบางครั้งมันก็ไม่สามารถตัดกันได้เนาะ แต่ถ้ามันตัดกันได้ก็ทำไม ก็ตัดให้เรียบร้อย ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ สำหรับข้อนี้ ไปต่อนะครับ สำหรับข้อนี้ อ่า ข้อนี้ขอเป็นแบบมีชั้นเชิงนิดนึงนะครับ ชั้นเชิงนิดนึง เอาเป็นปากกาสีแดงเลยนะครับ x ส่วน x ลบ y นะครับ บวกกับ x กำลังสอง บวกกับ y กำลังสอง นะครับ ส่วนอะไรดีนะ ส่วน y ลบ x ครับ แล้วก็คูณกับ y บวก x ครับ แล้วก็บวกกับอะไรครับ y ส่วน x บวก y เออ ข้อนี้ยาวนิดนึงนะครับ ข้อนี้จะสังเกตเห็นว่าทั้งสามตัวนะครับ ตัวส่วนไม่เหมือนกันเลย พอเป็นสามตัวแบบนี้เราจะใช้การคูณไขว้แบบนี้ไม่ได้ละนะครับ แต่ถ้าเราอยากใช้จริงๆนะ เราจะต้องแบ่งคิดสองชุดนี้ก่อน ใช้หลักการคูณไขว้แบบนี้ให้เสร็จก่อน มันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เป็นเศษส่วนออกมา ได้ไปเท่าไหร่ก็มาคูณไขว้กับฝั่งนี้อีกรอบนึง แต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าได้คำตอบเหมือนกัน เป็นแบบนี้ปุ๊บ สิ่งที่เราต้องทำก็คือตั้งสติดีๆ สังเกตดีๆนะครับ ตัวที่มีตัวส่วนมากที่สุดนะครับ ตัวที่มีตัวส่วนมากที่สุดของเราตอนนี้ คือตัวไหนครับ คือตัวที่อยู่ตำแหน่งตรงกลางตรงนี้ถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามทำ ทำไงฮะ ทำให้สองตัวที่เหลือเนี่ย ตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ย ให้มันมีตัวส่วนเหมือนกับตัวที่อยู่ตำแหน่งไหนดี ตำแหน่งตรงกลาง ถูกไหมครับ แต่พอมาพิจารณาดีๆนะครับ เราจะพบว่าตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางเนี่ย y อยู่ข้างหน้าเนาะ y อยู่ข้างหน้า ดังนั้นเราก็ทำการสลับก่อน สลับได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น x อยู่ข้างหน้านะครับ พอสลับปุ๊บ ตรงนี้จะได้เป็นลบ x บวก y เครื่องหมายลบต้องติดมาด้วยนะครับ เพราะว่าลบเป็นของ x ส่วน y เป็นบวก ส่วนตัวที่อยู่ข้างหลังก็เป็น x บวก y ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเป็นบวกทั้งคู่ เราจะสังเกตเห็นว่า อ้าว ตัวนี้เนี่ยเหมือนกันแล้ว แสดงว่าตัวนี้เนี่ยขาดก้อนตรงนี้เข้าไปถูกไหมครับ แต่พอมาดูก้อนนี้ อ้าว มันไม่เหมือนใครเลย แล้วแถมยังไม่พอตัวนี้หน้า x ยังมีลบโผล่มาอีก วิธีการก็คือนะครับ เราจะดึงลบออก เราจะดึงลบออกนะครับ พอดึงลบออกปุ๊บ ดึงตรงนี้เป็นลบถูกไหม มันก็จะกลายเป็นลบตรงนี้ ตรงนี้จากเดิมที่เคยมีลบก็จะไม่เป็นลบละ จะเหลือแค่ x จากตรงนี้ถ้าเป็นบวกดึงเครื่องหมายลบจะกลายเป็นลบ y เพราะเวลาเรากระจายเครื่องหมายลบกลับเข้ามาลบคูณลบมันจะได้บวก ซึ่งก็จะสอดคล้องกับตรงนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็ทำการจัดรูปนิดนึงนะครับ x ส่วน x ลบ y ตรงนี้เหมือนเดิมนะ ครูริวดึงลบออกนะครับ ตัวเศษยังเหมือนเดิมนะครับ ลบที่เราดึงออกเราดึงมาจากส่วนนะ ดึงจากตรงนี้นะครับ ดึงลบตรงนี้นะ มันก็จะเหลือเพียงแค่ x บวก y ครับ ตัวข้างหลังก็คือ x บวก y เช่นเดียวกันนะครับ นี่มันเหมือนกันแล้ว เห็นไหมฮะ หน้าตาเขาเหมือนกันเรียบร้อยแล้ว อ่า ขออภัย ขออภัยไม่ใช่บวกเนาะ ลบ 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 ตรงนี้ต้องเป็นลบ เห็นไหมยังพลาดเลยนะครับ แล้วก็บวกกับตัวข้างหลังครับ ก็คือ y ส่วนอะไรครับ ส่วน x บวก y เพราะนั้นเราก็สังเกตเห็นว่าตัวส่วนเนี่ยมันมีแค่ x ลบ y กับมีแค่ x บวก y เท่านั้นแหละ ดังนั้นพจน์แรกของเราเป็น x ลบ y ถูกไหม หน้าที่ของเราก็คือเอา x บวกอะไรฮะ เอา x บวก y เข้าไปคูณนะครับ เอา x บวก y เข้าไปคูณ ตัวข้างหลังเรามี x บวก y ละ หน้าที่ของเราก็คือเอา x ลบ y เข้าไปคูณ นี่ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นพอดูส่วนปุ๊บ ส่วนจะเท่ากันโดยอัตโนมัติ x ลบ y คูณ x บวก y x ลบ y คูณ x บวก y x ลบ y คูณ x บวก y เห็นไหมครับ เหมือนกันเรียบร้อย ตัวส่วนไม่ต้องไปพะวงอะไรมากละ ที่เหลือรวมตัวเศษให้เรียบร้อย แต่อย่างที่บอกครับ ตัวส่วนเนี่ยจะยังไม่คูณนะ เผื่อมันตัดได้ x คูณ x ครับ ได้ x กำลังสอง x คูณ y ก็กลายเป็นบวก xy แต่เชื่อมกันด้วยเครื่องหมายลบนะ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ก็กระจายลบเข้ามาเป็นลบ x กำลังสอง กระจายเครื่องหมายลบเข้ามาก็เป็นลบ y กำลังสอง ส่วนพจน์สุดท้ายเป็นบวกนะครับ ไม่มีผลอะไร y คูณ x ก็คือบวก xy นะครับ แล้วก็ y คูณลบ y ก็ได้เป็นลบ y กำลังสองนะครับ เดี๋ยวขอเขียนตัวส่วนทีเดียวนะ เพราะว่าบรรทัดมันค่อนข้างจะจำกัดนะครับ จากนั้นรวมครับ x กำลังสองลบ x กำลังสองตัดกันหายไปนะครับ ลบ y กำลังสองลบ y กำลังสองเป็นลบ สอง y กำลังสองครับ xy บวก xy กลายเป็นบวก สอง xy นั่นเอง ได้เป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ได้เป็นแบบนี้ขึ้นมานะ เพราะนั้นเราจะสังเกตเห็นนะครับ พอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้มี y ตรงนี้มี y ตรงนี้มี สอง ตรงนี้มี สอง เราจะทำการดึง สอง y ออกนะครับ พอดึง สอง y ออก พจน์แรกก็จะเหลือแค่อะไรครับ เหลือแค่ลบ y ถูกต้องไหมครับ ส่วนตัวหลังนะครับ บวกดึง สอง y ออกก็จะเหลือแค่ x นะครับ ลบ y บวก x นะครับ ลบ y บวก x ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะพบว่าลบ y บวก x เนี่ย จริงๆ แล้วมันสามารถสลับได้เป็น x ลบ y ได้ ถูกต้องไหม พอมันสลับเป็น x ลบ y ได้เนี่ย มันก็จะสอดคล้อง พูดผิดไม่ใช่สิ มันก็จะสามารถมาตัดกับตัวที่อยู่ข้างล่างได้ เห็นไหมครับ เพราะนั้นเราก็จะตัดเลยนะ นะครับ เขียนขยายความอีกนิดนึง สอง y คูณกับ x ลบ y นะครับ อันนี้คือสลับกันนะ ตามปากกาสีฟ้า ตัวส่วนคือ x ลบ y คูณกับ x บวก y นะครับ x ลบ y ตัดกันหายไป นี่เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นข้อนี้จึงตอบ จึงตอบเพียงแค่อะไรครับ สอง y ส่วน x บวกสอง เออ สอง y ส่วน x บวกสอง นั่นเองนะครับ สอง y ส่วน x บวกสอง นั่นเอง เป็นไง ยากไหมครับ ไม่ยากเนาะ